ครับ วันนี้ว่าจะอธิบายเกี่ยวกับคำว่าทาสนะครับ ทาสนี่ไม่ใช่ภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยก็ไม่รู้จะเรียกว่ายังไงนะครับทาสเอาคือเราเอาภาษาของอิตาเลียมาใช้ คำว่าทาสนะครับ คำว่าทาสเนี่ย เดิมทีอาจจะยังไม่มีในแดนสุวรรณภูมินะครับ ยังไม่มีทาส ยุควัฒนธรรมบ้านเชียงนี้อาจจะยังไม่มีทาสนะครับ ข้อสันนิษฐานผม <laughs> เพราะว่ายุควัฒนธรรมบ้านเชียงยังไม่มีความเป็นประเทศนะครับ อาจจะมี ความเป็น แหล่งชุมชนนะครับ เป็นแหล่งชุมชน <coughs> ความเป็นบ้านเมืองก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับก็คือว่ายังไม่ได้ คิดเป็นระบบ ประเทศขึ้นมานะครับ พอเป็นระบบ เป็นบ้านเป็นเมือง มีบ้านมีเมืองขึ้นมามีอารยธรรมขึ้นมาเขาก็เรียกว่ายุคทวารวดีนะครับ ยุคทวารวดีนั่นแหละครับ พอเป็นยุคทวารวดีก็ต้องมีบ้านเมืองเห็นไหมครับที่เราตรวจเห็นเยอะแยะไปในภาคอีสานนะที่ว่า เมืองที่เป็นลักษณะมีคูน้ำล้อมรอบนั่นแหละครับทวารวดีนะครับ ก็พัฒนามาจากศาสนามาจาก รูปแบบของเถรวาทสยามเทศนะครับก็เลยต้องเป็น ยุคทวารวดีนะครับ แต่ประเทศเราให้ชื่อว่าเป็นประเทศสยามนะครับเพราะว่าตอนตั้งกรุงศรีอยุธยาเราก็บอกว่าเราเป็น กรุงศรีอยุธยาเป็นทวารวดีนะครับ กรุงเทพ ทวารวดีศรีอยุธยานะครับเขาตั้งเป็นอย่างนั้นนะครับ <coughs> เขากล่าวถึงทวารวดีแต่ว่าพอกล่าวถึงประเทศเขาจะกล่าวให้เป็นประเทศสยามนะครับ เห็นไหมครับ แต่พอเป็นชาติเป็นชนชาติเขาเรียกว่าชนชาติไทยนะครับ ก็ไม่ใช่เผ่าไทยนะครับชนชาติไทยก็คือทุกเผ่ารวมกันเป็นชนชาติไทยนะครับเรียกว่าชนชาติไทยนะครับไม่ใช่เรียกเผ่าไทยนะครับเดี๋ยว จะเข้าใจผิดนะครับ <coughs> เดี๋ยวก็ใช้เข้าใจผิดว่าอ้าวมีเผ่าไทยมีเผ่าเขมรมีเผ่าลาวเผ่ามอญเผ่าต่างๆนานา <laughs> มันไม่ได้อย่างนั้นนะครับ คือชาติไทยเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อเผ่านะครับ เราตั้งเป็นชื่อชนชาติว่าชนชาติไทยในสยามประเทศเท่านั้นนะครับประเทศอื่นเราไม่ตั้งเป็นชนชาติเราไม่ตั้งเป็นชนชาติไทยนะครับ ถ้าออกนอกขอบเขตของสยามประเทศนะครับ อันนี้ การมีทาสนี่มันเกิดจาก ไทยเรารับเอาศาสนาเข้ามาอันนี้พูดถึงทาสในเมืองไทยนะครับ ในสุวรรณภูมิในสยามเทศ คือความเป็นทาสในรูปแบบของสยามเทศก็คือว่า เมื่อศาสนาเข้ามาจากอินเดียนะครับเรารับเอาศาสนาเข้ามาก็คือศาสนาพุทธนะครับเป็นศาสนาแรกที่เข้ามานะครับเอาพระไตรปิฎกเข้ามานี่ครับพระไตรปิฎกเข้ามา สงฆ์รุ่นแรกเข้ามา ก็ยังไม่มีความ เป็นทาสนะครับ ยังไม่มี ทีนี้เข้ามาเสนอหมู่ หัวหน้าชุมชนต่างๆอาจจะเป็นหัวหน้าเผ่านะครับหัวหน้าเผ่าเขมรเผ่าลาวเผ่ามอญอะไรประมาณนั้นนะครับที่อยู่ในแดนสุวรรณภูมิเขากำลัง แลกเปลี่ยนสินค้ากันอยู่อย่างงู้นอย่างนี้นะครับ พอมีพุทธศาสนาเข้ามาพ่อค้าพระพุทธเจ้าก็ เสนออาจจะคุยกับทางพ่อค้ามาแล้วครับ คุยมากับสงฆ์รุ่นแรกมาแล้วว่าจะต้องเอา ศาสนา หลบมาไว้ที่นี่เพราะว่าพระพุทธองค์มองข้างหน้าว่า ในอินเดียอาจจะอยู่ไม่ได้นะครับแล้วก็อยู่ไม่ได้จริงๆนะครับ <coughs> ก็เลยหลบออกเข้ามาถึงรอดมาถึงปัจจุบันนี้ครับ ตำรา คำสอน 84,000 คำสอน ถึงได้มีนะครับ ทีนี้ ทาสเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับทาสก็เกิดจาก ความเจริญนะครับพอเอาศาสนามาปฏิบัติปุ๊บก็มีผู้ สนใจมาศึกษา มีสติปัญญานะครับเกิดสติปัญญามากกว่าเดิมนะครับ ก็ มีศรัทธามากก็เลยประวารณาตนเป็นทาสนะครับเป็นทาสรับใช้คำสอนรับใช้ 84,000 คำสอนหรือพระไตรปิฎกนั่นแหละครับเนี่ย เห็นไหมครับอย่างพุทธทาสเนี่ย ท่านบวชตลอดชีพนะครับ <laughs> ท่านก็ประวารณาท่านว่าท่านเป็นพุทธทาสก็คือว่า ขอเป็นทาสรับใช้ พระพุทธศาสนานั่นแหละครับนะครับผลงานของท่านพุทธทาสถึงได้ มีมามากมายก็เพราะว่าท่านอ่านมากศึกษามากค้นคว้ามากแล้วก็ประวารณาตนขอรับใช้ก็เลยตั้งชื่อของตนเองว่าพุทธทาสยังไงล่ะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้กล่าวตัวอย่างนะครับกล่าวตัวอย่างเนี่ย คือ ทีนี้ว่าทาส มันมีมาอย่างไรอีกนะครับอันดับแรกเลยเมื่อยุคสงฆ์รุ่นอโศกก็ พระเจ้าอโศกก็เป็นทาสนะครับเขาเรียกว่าเป็น ฝ่ายอุบาสกอุบาสิกาที่มีศรัทธาและประวารณาตนรับใช้ พระพุทธศาสนาก็ทุ่มเทเต็มที่นั่นแหละครับ <laughs> ด้วยใจศรัทธายิ่งนะครับ ก็ขอเป็นทาสในสิ่งที่ดีนะครับเมื่อก่อนเนี่ยพระองค์อาจจะเป็นทาส จากศรัทธาในเรื่องการรบ การสงครามอะไรนับหน่อยนั่นน่ะพอมาตรวจสอบศาสนาก็ เปลี่ยนใหม่ไม่รบแล้ว ว่าศรัทธาในการรบมันล้าสมัยน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับพระเจ้าโศกก็เปลี่ยน ก็มาเป็นศรัทธามาเป็นศรัทธาพุทธศาสนาทุ่มเทเต็มที่ประวรณาตนเป็น เป็นผู้สนับสนุนผู้อุปถากอุปถัมภ์เต็มที่เลยแบบยศใหญ่สูงสุดก็คือราชา อโศกพระเจ้าเป็นเจ้าแผ่นดิน <laughs> ที่ใหญ่สุดในอินเดียยุคนั้นนะครับก็ประวัติตนเป็นทาสนะครับเป็นผู้หนุนเป็นผู้ศรัทธานะครับ หรือ พระสงฆ์องค์เจ้าก็ ที่บวชนานๆนะครับบวชแบบว่า ประวัติตนเต็มที่บางท่านลาสิกขาก็ยังเป็นผู้รับใช้ ต่อศาสนานี่ก็เป็นทาสอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับมีนี่พอพูดเรื่องทาสไม่ใช่สิ่งน่ากลัวนะครับ <laughs> เป็นทาสปัญญานะครับเห็นไหมครับเป็นทาสปัญญาความรู้ ในศาสนานะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเริ่มเราเรื่องทาสอันนี้หลักฐานคำว่าทาสนี่ครับก็คือนี่อันนี้ททหารสระอานะครับทาสาแปลว่าทาสนะครับทาสีทาสาก็ทาสชายหญิงนะครับเห็นไหมครับ อันนี้จารึกนี้พ.ศ. 1411เอาไปลบกับ 2568 ก็ ประมาณ 1,157 ปีประมาณนั้นนะครับตั้งด้วย 2568 เห็นไหมครับก็ลบปุ๊บก็พันกว่าปีนะเกือบ 1,200 ปีเห็นไหมครับพุทธศตวรรษที่ 14เห็นไหมครับพ.ศ. 1411 นะครับจารึกบ่ออีกาเนี่ย หลักฐานคำว่าทาสที่เก่ามากมากนะครับอาจจะเก่ากว่านี้แต่ว่าผมยังไม่ได้ยกมาให้ดูนะครับ <laughs> เอาแค่เก่าที่สุดนี่ก็แม่เกือบ 1,500 ปีแล้วไม่ใช่เลยครับเห็นไหมครับเนี่ยเอาแค่ตัวอย่างนะครับ ทีนี้ ก็จะมีเจ้าเมืองนะครับเจ้าเมือง ก็จะต้อง ศรัทธาในพระศิวะหรือเทพเจ้าอื่นๆด้วยก็ศรัทธาแต่ว่าในแบบสยามนี่เขาศรัทธาเทพเจ้าอื่นๆด้วยแต่ว่าเทพเจ้าเหล่านั้นเป็นสังขารเพื่อไม่ให้ช่วยอุ้มชูราชาและราชาก็จะพิทักษ์ พระพุทธศาสนาแบบเถรวาทสยามเทศอย่างไงนะครับเพื่อปกป้องคำสอนนี้ ให้มีอยู่ต่อไปให้ถึง 5,000 ปีนะครับ 84,000 คำสอนนี่ให้ถึงอันนี้ การเป็นทาสแบบสยามนะครับ เห็นไหมครับทีนี้พอ ความเป็นทาสเกิดขึ้น ความเจริญเกิดขึ้น มีบ้านเมืองมีประเทศเห็นไหมครับ มีชนชาติ ทีนี้ผู้ที่จะตกเป็นทาสได้ ก็คือผู้ที่ไม่รู้ศาสนาเห็นไหมครับไม่รู้ศาสนาอยู่ตามป่าเขาก็ไปเกณฑ์มารับใช้นะครับมารับใช้แล้วเจ้าเมืองก็เป็นทาสรับใช้ศาสนาอยู่แล้วเป็นผู้บูชา สนับสนุนพระพุทธศาสนาเป็นผู้ นับถือพระอินทร์พระพรหมพระศิวะพระนารายณ์อะไรต่างๆนานา ก็ พระนารายณ์ต่างๆนานาก็ต้องมาเป็นผู้ศรัทธารับใช้พระพุทธเจ้านะครับผู้สนับสนุนนะครับจะมองว่าเป็น ฝ่ายสังขารทาสที่ดีนะครับ เห็นไหมครับเพราะสุดท้ายแล้วต้อง ทั้งทาสระดับเจ้าเมืองทาสระดับไม่รู้ ผู้สนับสนุนเจ้าเมืองก็ ต้องหนุนศาสนาก็คือ หนุนทางนะครับเขาเรียกว่า เพื่อเข้าสู่ระบบ ทางเดินตามแบบเถรวาทสยามเทศเพราะว่ามีประเทศมีบ้านเมืองก็มีผู้รับใช้มีระบบการเงินนะครับมีระบบการเงิน การขยายการแลกเปลี่ยนมันก็มีมาก่อนอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเมื่อมีศาสนา ก็ทาสมันก็เกิดมาอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ อันดับแรกเกิดจากเจ้าเมืองศรัทธาแล้วก็ประวรณาตนปฏิบัติธรรม ว่าจะเป็นทาสรับใช้เพราะว่าศาสนาเป็นสิ่งดีมันทำให้ฉลาดนะครับศาสนาเนี้ย พุทธศาสนานี่สอนให้ฉลาดนะครับอันนี้ผมยังไม่พูดถึงเรื่องการเลิกทาสนะครับผมเรียกว่าทาสมีมาอย่างไรก่อนนะผมสืบๆมานะครับมันเป็นอย่างนี้ <laughs> แล้วทีนี้ทาสในยุโรปนะครับเขาก็มีมาตั้งแต่ยุคโรมันใช่ไหมครับมีหลักฐานมีทาสกันมาแต่ว่า ความเป็นมาของทาสมันต่างกันนะครับอาจจะมองในแง่พักหลังเนี่ย ยุคกรุงศรีอยุธยาคำว่าทาส ก็เป็นไปในทางที่หนัก ที่หนักเพราะว่ามันเป็นบางยุคนะครับที่ว่า ไพร่ฟ้าข้าไทยนี่จะต้อง ทำงานหนักเพราะว่ามันเป็นยุคเคร่งเครียดเป็นยุคที่ว่า ประเทศนั้นก็จะมาลุกลานนะทางพม่าก็จะมาลุกทาง ขอมก็จะมา ตอแย่อย่างนี้นะ ทำให้กรุงศรีอยุธยาน่ะ ไม่เป็นอันที่วางใจมันก็เกิดความรุนแรงขึ้นมาบ้างนะครับตามธรรมชาตินะครับเพราะว่า ระบบบ้านเมืองหากว่ามีความสงบสุขพวกไพร่ฟ้าข้าไทยก็มีความสุขพวกทาสพวกอะไรก็มีความสุขหมดทุกคน ความสุขราชามีความสุขได้ปฏิบัติธรรมนะครับพระสงฆ์ก็ มีความสุขใจมี บ้านเมืองมีสันติพระสงฆ์ก็มีความสงบร่วมไปอีกแล้วก็ปฏิบัติเข้าถึงหลักธรรมได้โดยง่ายเห็นไหมครับไปมาหาสู่เข้าหลักธรรมตราบใดที่ เกิดเหตุเพราะว่าโลกสังขารมันแปรปรวนนะครับ มันแปรปรวนมีดีมีร้ายนะครับมีกุลียุคมีสุขสบายนะครับ <laughs> มีทุกข์มีสุข <laughs> นะครับมันเป็นโลกสังขารถ้าต้องเข้าใจตัวนี้ ทีนี้ผมอธิบายเรื่องธาตุมันก็มีมา ตั้งแต่เราเริ่มมีความเป็นสยามประเทศแล้วเราเอารับเอาศาสนามาเอาเป็นทาสในทางที่ดีนะครับเพราะถ้าไม่ทำอย่างนั้นไม่มีผู้รับใช้ไม่มีระบบ ต่างๆมันก็จะเป็นประเทศไม่ได้นะครับศาสนาก็จะอยู่ไม่ได้สิ่งที่เขาร่วมแรงร่วมใจหมายถึงว่า พวกทาสต่างๆเขาก็หนุนเจ้าเมืองเจ้าเมืองก็หนุนศาสนาเห็นไหมครับ เจ้าเมืองก็นับถือหลายเทพเจ้า ที่จะ ให้เทพเจ้านั้นช่วยกันคุ้มครองนั่นแหละครับเป็นทั้งฝ่ายนามธรรมช่วยกันคุ้มครอง ประเทศบ้านเมืองนะครับระบบต่างๆให้มันอยู่ได้นะครับ ทีนี้คำว่าทาสมันก็มาอย่างนี้แล้วทีนี้ ต่อมามันมีหลายประเทศนะพม่าก็มีมอญก็แยกเป็นประเทศอ้าวลาวก็เป็นอีกประเทศหนึ่งอ้าวกัมพูชาก็แยกเป็นอีกประเทศหนึ่งเห็นไหมครับ ต่างคนต่างก็มีทาสนั่นเห็นไหมครับต่างแต่เจ้าเมืองเหล่านั้นก็คงจะ ไม่รุนแรงกับทาสนะครับเพราะว่าเอาแค่มารับใช้ให้มีระบบเพราะว่า มันมีข้อดีในแง่ เจ้าเมืองก็กลัวบาปนะครับก็กลัวผิดต่อศาสนานะครับก็ไม่ก่อ กรรมทำเข็ญต่อ ไพร่ฟ้าข้าไทยนั่นแหละครับ <laughs> นี่คือทาสก็มีความสุขนะครับถ้าประเทศ วุ่นวายขึ้นมาทางนู้นทางพม่ายกทัพมาโจมตีตรงนู้นตรงนี้อ้าวทางฝ่าย จีนตอนใต้บุกเข้ามาอ้าวมายึดตรงนู้นตรงนี้นะครับต้องไอ้ผู้ศูนย์กลางใหญ่อย่างเช่นกรุงศรีอยุธยาศูนย์กลางใหญ่จะต้องไปแก้ไขเห็นไหมครับกรุงเทพศูนย์กลางใหญ่จะต้องไปแก้ไขอ้าวมีกบฏงิ้วเกิดขึ้นที่ เมืองลาวเวียงจันทร์อะไรหลวงพระบางอะไรเขามาบุกมายึดมาเผาก็ต้องไปแก้เห็นไหมครับไปแก้ไปต่อตีก็ต้องเกณฑ์ไพร่ฟ้าข้าไทยทั้งหลายไปช่วยกันลุยช่วยแก้เห็นไหมครับเพราะมันระบบมันเป็นอย่างนั้นนะครับ เป็นระบบที่ดีที่สุดในยุคต่างๆที่เราคิดได้แล้วก็ปลอดภัยที่สุดเราถึงรอดมาได้ถึงตอนนี้นะครับแล้วเราก็มาเลิกกัน เลิกทาสในสมัยในหลวงรัชกาลที่5เห็นไหมครับ ก็เลิกกันได้อย่างปลอดภัยนะครับอันนี้ยังไม่ได้ <laughs> กล่าวถึงหรอกครับแต่ว่ากล่าวความเป็นมาเรื่องทาสเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างมีในจารึก ถัดมาอีกในสมัยพ่อขุนรามพ่อขุนรามไปรบตรงนั้นตรงนี้ได้ค่าศอกค่าศึกนะครับได้ค่าศึกได้ ผู้ที่เขายอมแพ้เขายอม เป็นทาสรับใช้ก็เอามาอยู่ด้วยนะครับ <laughs> ก็เกณฑ์มาอยู่ด้วยเขารบแพ้แล้วก็มาอยู่กับผมก็ได้นะตั้งบ้านเรือนอยู่แถวนั้นแถวนี้ มาทั้งหัวหน้าเผ่านั่นแหละนะครับก็มารับเอาศาสนาเห็นไหมครับ คนสมัยก่อนเขาช่วย เหมือนทางล้านนาช่วยล้านนาตั้งจนเป็นเมืองเชียงใหม่เห็นไหมครับ นั่นแหละก็ช่วยกันแบบนั้น